สวัสดีครับแหมพบกับรายการโคตรแซ่บกันนะฮะวันนี้เราพามาตะลุยที่เยาวราชกับน้องบี แนะนำตัวนิดนึง
大家好，我叫李杰。
เดี๋ยวรายการออนไทย
ได้ไหมคะ
รายการออนในไทยแหมมาเยาวราชปุ๊บมาพูดภาษาจีนได้ด้วย
ใช่ไม่ใช่เหรอ พูดได้นิดนึงค่ะ 你好อะไรอย่างนี้ 大家好
นิดนึง 你好大家好大家好แปลว่า
สวัสดีค่ะทุกคนอะไรอย่างนี้
สวัสดีค่ะนี่ น้องบีทำอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ทำอาชีพฟรีแลนซ์ค่ะ
เป็นฟรีแลนซ์อ๋อฟรี่แลนซ์นะครับเป็นก็คือเป็นพวกทีมจัดงาน
ใช ใช
โควิด่เดือดร้อนเยอะไหม
หนูไม่มีงานมา4 เดือนอะ
โอ้โหนี่หมอนแตกไป4ใบ นี่หมอนแตกไป4ใบนี่เลยต้องมาทำรายการนี่ไง
คือแบบตกงานแบบหนักมากใช่ได้รับผลกระทบ
วันนี้เราคลายเครียด พาไปกินของอร่อยเยาวราช
สุดยอด
จริงๆเยาวราชนี่ ก่อนช่วงโควิดนี่คนจีนก็จะเยอะมาก
หนูแบบ
แน่นแน่น
ตรงเนี้ย ไม่โล่งแบบนี้
โอ้ยฉองอ่ะฉองฉองฉองอ่ะ
หนูแบบขัดคุยขัดคุยแห่ไม่ใช่อะไรอย่างนี้
ฉงฉิง แต่วันนี้ โล่งๆเขาบอกว่าจะมีคนไทยเขาบอกว่าเดี๋ยวไปดูกันแต่โล่งอะไรรถติดเห็นแน่นเลยอ่ะอยากกินอะไรร้านไหนเยาวราชเราไปดูกันไป
ไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันศุกร์ที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นวันศุกร์แบบสบายๆนะ ปกติเคยมาวันศุกร์ช่วงก่อนโควิดอ่ะโอ้โหใช้คำว่าเราใช้คำว่ากระดึบเดินอ่ะกระดึบกระดึบกระดึบ โอ้บรรยากาศเพลง
ตอนนี้เรามาอยู่
ไชน่าทาวน์ของแท้
ใช่ค่ะ มีเพลงประกอบ
เกิดทันเพลงนี้ไหม
ไม่ทันค่ะ
ทำไมพี่ทันวะ ยังไม่ได้แวะเลยนะสักร้านเดี๋ยวจะเริ่มจาก ร้านปลาหมึกร้านปลาหมึกร้านปลาหมึกอยากกินปลาหมึก เราจะเดินกิน
อุ๊ย
เดี๋ยวเราจะลองดูว่า
แต่ว่าถ้าคิวเยอะอะ เราต้องกลับไปเอาทีหลัง
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้โอ้โหอันนี้ร้านดังผมเคยมากินเคยกินนะ นี่เคยกินนะ
ไม่เคย
ปลาหมึกภาษาจีนว่าอะไร
鱿鱼
อะไรนะ
鱿鱼
โยหยี
กินอ่ะจะต้องแบบว่า อ้าปากกว้างๆหน่อยนะเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เขาหั่นชิ้นใหญ่มาก
โอ้ <laughs> เมาไกลๆร้านเขา มีเขาคม ตอนนานสุดเคย
นานสุดก็คือครั้งล่าสุดที่มากินร้านนี้นะคะ1 ชั่วโมง
จริงเหรอ
จริง
นี่โชคร้ายนะตั้งแต่ใช่ป่ะมาเนี่ยไม่เคยต้องรอเลยประมาณสักอะไรนะ ใช่โอ้ย อะไรอ่ะ
ไงไฟเราเป็นไง
แป๊บนะฮะ ผมเรื่องไม้ช็อตยุงเลย กันยุงครับไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไฟ
เอาไว้ใช้เราเอาไว้ใช้งานใน
สว่างว่าอะไรนะ อ๋อเหรอ อ๋อ พัดดีๆนะ งอกแงกงอกแงกหักนะเท่าไหร่นะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ฮะตรวจนะ
สแกน เดินเล่นหลายหลายอย่างนะเนี่ย นี่ แวะร้านนี้ดีกว่าเมื่อกี้
แล้วก็มีซาลาเปาร้านหนึ่งอร่อย
เนี่ย ตอนคนน้อยๆก็ไม่แวะเดินผ่านไปเฉยๆกลับมาคนเต็มร้านเลย เดี๋ยวไปดูอ่ะเขามีอะไรมั่งไส้หวาน เอา ไส้หวาน
ค่ะ
2ไส้เค็ม2อันนี้ทำไมพี่ต้องเกาะไว้ครับ ถามงง
อันนู้นเขาใส่ช้างลงไปด้วยอ่ะ
อะไรครับ
มันมีงา
แป๊บนึงนะ ค่อยกินก็ได้ร้อน ร้อนใช่ไหมดีป่ะ ขออนุญาต อือหือ อือหือขาวโบ๊ะ ขอเสียงหน่อย ขาวโบ๊ะ อะไรนะ ผมว่ามันไม่หวานเกินไปอ่ะ มันมีความ คาวของไข่ถ้าใครแบบไม่ชอบความคาวไข่ก็น่าแต่ผมชอบนะ
แต่ว่าชอบแป้งเขาอ่ะ ไม่ร้อนหรอคะร้อนนะเนี่ยร้อน
อะไรนะ นี่คือร้อน เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า ตอนนี้ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว จะได้กิน หมึกยัง อร่อยอยู่ยังอร่อยอยู่ยังอร่อยอยู่ นี่คือคนยืนรอปลาหมึกนะฮะ ซ้ายขวา อาจจะใส่อยู่หน้าร้านหยิบเองนะจ๊ะ หยิบไปหลายๆอันเลยครับเอากลับบ้านไปใส่ถุงขยะด้วยหยอกหยอกหยอกเดี๋ยวโดนด่า นี่ดู แซ่บไม่แซ่บี่
น ชิ้นใหญ่มากอ้าว
นั่นพริก ตลกเยอะ กินนาที รอ กินสักที
ไหน ไม่เอามันร้อน
ขออนุญาต
หนูรักทีมงานมาก
โอ้
เหลือใครยังไม่ได้กินบ้าง
The best
แซ่บไหม
นุ่มมาก กินเมื่อกี้แป๊บต้องกินน้ำตามเลยอะ
อร่อยใช่ไหมครับ
ปากพอง น้ำดีเพื่อสุขภาพ น้ำสุขภาพครับ น้ำสุขภาพมี
ก้าวเข้าปากเลยใหญ่เกิน
แหม อย่างอื่นใหญ่กว่านี้ก็กินได้
หมายถึงอะไรคะ
ไอติมเนี่ย
อ๋อ
คนไทยไม่กลัวอ้วน เรื่องกินอย่าเหยาะแหยะเขาเรียกจำไว้เรื่
เขาจะไม่เหมือนคนจีนนะ
องกินอย่าเหยาะแหยะทำไมคนจีนทำไม
เขากินข้าวเป็นเวลามาก
เวลาไหน เวลาที่หิว
เขากินข้าวแบบว่าตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องกินข้าวเช้าใช่ไหมพอเที่ยงอย่างเงี้ยเขาก็จะกินข้าวเที่ยงไม่เกินบ่ายโมง
จริงเหรอ อ๋อเหรอเกี๊ยวกุ้ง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 
น้ำเป็ดเขาอร่อย
นี่ดูจากเสียงก็ไม่ได้หิวนะโหย เฮ้ย เฮ้ยดี
หนูบอกแล้ว
เฮ้ยดีคนบางคนที่แบบ อาจจะไม่ชอบกินเป็ดเพราะว่าแบบว่าบอกมันเป็ดคาวอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเส้นบะหมี่เขามันเส้นแบบว่า
เส้น
เป็นเส้นเล็กๆอ่ะ
เล็กน่ารักตกลงเส้นบะหมี่เส้นเล็ก เราชิมทีละอย่างครับ เกี๊ยว
อร่อยจริง
แน่นๆ ไม่หิว ไม่หิวเลยครับ
บัวลอยชาเขียวบัวลอยมันม่วง
ดูฮะ เน้นๆ ที่นี่ต้องกินบัวลอยน้ำขิงเพราะว่าผมบอกเลยว่า งาดำข้างในมันแน่นมาก อร่อยจริง
อืม
เป็นไงบ้างครับ
รอแค่ไหนนะคะ
อดครับ คือรออีกชั่วโมงหนึ่ง80ห่อ
สุดยอด
แต่ว่าร้านนี้ที่เด็ดจริง เดินจากสุดถนนเยาวราชเจอไฟแดงเลี้ยวซ้าย ผัดไทย
ห่อใบตอง
ไป ห่อใบตองใส่ใบตอง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนของเยาวราชที่เขาบอกว่าคนน้อย แต่ไม่น้อยนะที่เราเดินดูก็ไม่น้อยนะดึกๆเริ่มมาแล้วแหละฝากอะไรไว้หน่อย
ฝากอะไรดีอะคะ
<laughs> อดทนครับเราจะผ่านโควิดไปด้วยกันนะทุกคน
พูดไม่ค่อยเก่งไม่รู้จะฝากอะไรดีเลยค่ะ
นี่ขนาดพูดไม่เก่งนะ
กินเก่งอย่างเดียวค่ะ
ฝากงานฝากงาน
ฝากงานมีงานเรียกได้นะคะรับทุกงานค่ะซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านล้างจาน
ไม่ใช่เป็นแม่บ้าน
อ๋อ
เดี๋ยวขึ้น warp ให้
เดี๋ยวเผื่อมีคนก็ถามใต้โพสต์ว่าเป็นแม่รับเป็นแม่ของลูกไหมครับ
มีเดี๋ยว มี warp ให้มี warp ให้วันนี้ขอบคุณน้องบีครับขอบคุณมาก
ค่ะ
เจอใน EP หน้านะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนพากินกับโคตรแซ่บนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ผัดไทยชั่วโมงนึง รอ